ครับสวัสดีนะครับสำหรับเนื้อหานี้ครับเราจะมาเรียนรู้ ในเรื่องของการปริ้นเอกสารนะครับหรือปริ้นรูปภาพในโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับให้ไร้ขอบนะครับหรือปริ้นไม่ให้มีเส้นขอบเลยนะครับในกระดาษ ก่อนอื่นนะครับเราทำการคลิกไปที่เมนูไฟล์เลือกที่คำสั่ง Print นะครับในตัวอย่าง คลิกไปที่เมนูไฟล์นะครับ เลือกที่ในส่วนของคำสั่ง Print หรือจะกด คอนโทรล P ก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่คลิกเรียบร้อยแล้วจะได้กรอบหน้าต่างขึ้นมา ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราดูนะครับคุณสมบัติของปรินเตอร์นะครับซึ่งในตัวอย่างตรงนี้ มี ทั้ง Brother แล้วก็ในเรื่องของ Canon นะครับเราจะลองดูตัวแรกก่อน Canon นะครับ ซึ่งคุณสมบัติจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับลองดูที่ Canon ครับ แล้วให้กดที่ปุ่มตัวนี้นะครับหลังจากที่เลือกปรินเตอร์ให้ถูกต้องเสร็จแล้วก็ คลิกเลือกปุ่มนี้ครับ Print Setting ครับ หลังจากที่คลิกปุ่ม Print Setting นะครับกรณีที่เป็นเครื่อง Canon นะครับเราจะดูว่าเครื่องเราสามารถปริ้นแบบไร้ขอบได้ไหมนะครับให้เราคลิกที่รูปภาพก่อน แล้วมันจะมีข้อความขึ้นมาตรงนี้ครับ คุณลักษณะ เพิ่มเติมนะครับตรงนี้ครับ ติ๊กก่อนที่รูป พิมพ์แบบภาพถ่ายนะครับซึ่งจะทำให้ภาพนั้นชัดเจนสวยงามแล้วติ๊กที่ไร้เส้นขอบครับเลือกกระดาษตรงนี้ให้เป็น เอ สี่ นะครับถ้าให้สอดคล้องกับกระดาษเราในตัวอย่างนี้ออกแบบไว้ เอ สี่ นะครับ ก็จะเลือกปรับตรงนี้ให้เป็น เอ สี่ ครับ ได้แล้วครับ คุณภาพในการพิมพ์ครับเราต้องการแบบสูงไหมนะครับตรงนี้ถ้าเราปรับสูง เราก็จะได้ภาพซึ่งมีความละเอียดมากนะครับ กระดาษที่ใช้นะครับ ถ้าเรากรณีที่เราปริ้นเป็น ภาพถ่ายนะครับ กระดาษที่ใช้ควรจะเป็นกระดาษเคลือบมันนะครับ เป็นกระดาษเคลือบมัน จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเคครับ คลิกโอเค ตรงนี้คือจำนวน Copy นะครับ จำนวนกี่ชุดที่เราต้องการที่จะปริ้นในตัวอย่างใส่หนึ่งนะครับหลังจากเรียบร้อยก็คลิกที่ปุ่มปริ้นก็เป็นอันเสร็จครับแล้วก็คลิกที่ปริ้นได้เลย นะครับลองฝึกดูนะครับตัวนี้ กรณีที่เป็นเครื่อง Canon นะครับ หากไม่มีคุณสมบัติไร้ขอบก็แสดงว่าปรินเตอร์เครื่องนั้นไม่สามารถปริ้นแบบไร้ขอบได้นะครับ มาดูอีกเครื่องครับเครื่องกรณีเครื่อง Brother ครับ Brother ก็เลือกปรินเตอร์ Brother ทำเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เลือกปรินเตอร์เสร็จก็เลือกที่ Print Setting ครับ คลิก Print Setting ดูครับก็จะบอกว่าเป็นเครื่องพิมพ์ Brother นะครับ สังเกตตัวนี้ครับ จะมีปริ้นแบบไร้เส้นขอบตรงนี้ครับ ไร้เส้นขอบนะครับ ติ๊กครับ เลือก รูปแบบกระดาษ เป็นแบบ photo นะครับ สังเกตภาพจะเปลี่ยนไป หลังจากที่เราเลือกแบบ photo ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนไปครับ ไร้เส้นขอบนะครับ อย่าลืม จำนวนกี่ก๊อปปี้ตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับ อ่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกโอเคครับ แล้วเราก็สามารถคลิกปริ้นได้เลยนะครับ ถ้าเราจะปรับย่อขยายสังเกตนะครับ ในในรูปแบบของกรอบตรงนี้คือกรอบตัวอย่างนะครับ เราสามารถขยายได้ครับ ดึงได้ตรงมุมตรงนี้ครับ ถ้าดึงเข้าหาตัวเองก็ มันจะไร้ขอบแล้วยืดขยายได้ตามต้องการ นะครับ กดปริ้นได้ นะครับ ลองฝึกใช้งานกันดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สามารถนำไป ปรับประยุกต์ใช้กับโปรแกรมอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ